คลิปในวันนี้ผมจะเล่น mod Italian Brain Rot ที่ทุกคนเคยเจอในคลิป short ต่างๆ ที่คุณดูแล้วอยากจะต้องอีหยังวะไปกับมัน ยิ่งดูเซลล์สมองยิ่งลดและในตอนนี้มันก็มาเยือนใน Minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และภารกิจในวันนี้นะครับผมก็จะเก็บให้ครบ สิบสาม ตัวในคลิปเดียว ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ภารกิจของเราก็คือ ตามหาพวก Brainrot อิตาลีให้ครบทุกตัวนะครับ โอเค นี่แหละครับ การที่เราจะเริ่มเกมนี้นะครับ เราต้องทัชสตาร์ทนะครับ เหมือนที่เกมมันบอกไว้เลยนะ เออเนี่ยทัชสตาร์ทแบบนี้เลย นี่เลย ก็จะมี ทุกทุกทุกซาฮัวแล้วก็ตาลาเล่ตาลาลาชิมเปซีนีบานานี่นี่อะไรประมาณนี้ครับนะ ก็คือใน challenge ในวันนี้นะครับ ผมก็จะหาให้ครบทุกตัวไปเลยนะครับ เพื่อเป็นการจบคลิปนี้ประมาณนั้นนะครับ อ่ะโอเค ตัวแรกเราเราน่าจะทำแบบตัวตุ้งตุ้งตุ้งซาฮัวนะครับ ที่แบบกดซึ่งแน่นอนครับว่าผมเห็นในตัวพวกเนี้ยเต็ม feed พวกคลิป short อะไรพวกเนี้ยเต็มเลยนะครับแม่งเห็นกูเห็นจนแม่งหลอนหลอนเลยอะโอเค เดี๋ยวเราเราได้อุปกรณ์หินครบแล้วเดี๋ยวเราทำการฟาร์มไม้ให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อเราจะทำตัวทูกทูกทูกว่าแต่ผม ตอนเนี้ยผมหาเจ้าไอคนขายไม่เจอนะครับ ว่ามันเดินไปไหนของมันวะ ซึ่งแม่งผมก็เกิดอยู่ในป่าแล้วมันก็เดินไปไหนก็ไม่รู้ชิบหายแล้วอ่าคือผมต้องเดินประมาณไกลประมาณหนึ่งพันบล็อกนะถึงจะสามารถดึงคนขายมาได้อะค่อนข้างแย่เลยเฮ้ยเหมือนว่าผมเจอคนขายแล้วคือผมว่าผมต้องขังเขานะเฮ้ยผมถือไม้คือเขาถือถือไข่ไอ้ตัวนั้นด้วยอะทุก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 ซาหัวโอเคคือเราต้องเช็คว่าอันไหนยากมากโอ้โหไอ้นี่ไงชิมแปนซีนีบานานินีเออใช้แตงโมน่ะคือผมต้องหา jungle นะครับไม่รู้ว่ามันไอ้โลกที่ผมเกิดเนี่ยมันจะไกลไหมอ่ะเออ jungle อ่ะก็อยู่ที่ดวงเราอ่ะเออคือการการที่เราจะทำทุกตัวเนี่ยคือน่าจะโอ้นานมากๆเลยมีเราต้องหาทะเลทรายด้วยเนี่ยแล้วก็ใบบัวโอ้แล้วก็ slime ว่ะคือเราต้องเจอ swamp กับทะเลทรายแล้วก็ jungle นะครับสาม biome นี้คือเราคือเราต้องหาให้ได้อะเพื่อเราจะทำให้ไอ้ตัวพวกเนี้ยให้มันให้เราได้แบบครบทุกตัวเออเดี๋ยวผมทำเจ้าตัวทุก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 ซาหัวนะครับโอเคนะครับเราแลกมาแล้วนะครับตัวแรกเลยนะครับนี่เลย
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
ให้ผมฆ่าเขา เออมันตีกูด้วยเออเหี้ยไม่แล้วฆ่าฆ่าแล้วฆ่าแล้วมันไม่ drop อะไรเลยนะครับโอเคครับผมแลกมาใหม่เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเอาไว้ในตัวก่อนนะครับเจ้าตัวนั่นน่ะผมจะไม่พูดชื่อมันแล้วกันต่อไปเดี๋ยวเราต้องหาถังน้ำนะครับเราต้องทำถังน้ำเออแต่เราต้องหาเหล็กก่อนตอนเนี้ยแต่ผมไม่รู้ว่าแถวเนี้ยมันจะมีถ้ำไหมอะคืออุ๊ยตรงนั้นมีดอกไม้ชมพูเหมือนผมจำได้ว่ามีใช้ขนแกะสีชมพูนะเฮ้ยแต่ผมเจอเหล็กนี่หว่าโอ้โฮสองก้อนนี่เหรอวะคือผมอ้อนี่ไงยังเจออยู่โอเค โอเคเราขุดดอกไม้พวกนี้นะครับเอาไปทำขนแกะสีชมพูนะคือตอนนี้เราต้องเจอ swamp ก่อนอะเพื่อให้แบบเราเล่นง่ายกว่านั้นอะเออแล้ว slime เราก็ต้องเจอไม่ใช่แล้ว slime มันจะเกิดตอนกลางคืนแน่นอนเราต้องรีบหาด้วย swamp ไม่งั้นก็ถ้าผ่านไปสักพักมันก็จะไม่เกิดอะนะต่อไปผมต้องหาสาหร่ายผมเผาเหล็กก่อนจริงๆผมต้องใช้เหล็กห้าก้อนเนี่ยเพื่อเอาทำกรรไกรอุ๊ยโอ้มันใช้เยอะอยู่นะว่าแล้วคือผมต้องฟาร์มเหล็กทั้งเกมเลยนะเนี่ยแต่ตอนเนี้ยผมต้องทำเดี๋ยวผมต้องหาสาหร่ายก่อนนะเพื่อไปทำไอ้ตัวตัวที่สองที่เราจะทำ โอเคผมก็เก็บสาหร่ายมาพอประมาณหนึ่งแล้วแหละใช่ครับรู้ต้องหาเหล็กนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวๆๆๆๆกูเผาหมดทำไมเนี่ยผมใช้แค่สิบหกอันโอเคเอ่อถังน้ำอันหนึ่งแล้วเราก็แลกตัวที่สองมาได้แล้วโอเคถือว่าดีถือว่าดีเดี๋ยวนะไอ้เชี่ยมันเอาถังน้ำผมไปเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยโอเคผมขอวางไปเลยนะตัวนี้
Trallallero, trallallà.
เฮ้ยอ้าว
Trallallero, trallallà.
เหมือนเราสามารถขี่ได้แล้วมันอุ๊ยวิ่งเร็วมากเลยอะ
Trallallero, trallallà.
อุ๊ยค่อนข้างดีเลยนะเหมาะกับการเดินทางที่เราเราจะได้ไปหา biome swamp อะนะแต่ตอนเนี้ยกูต้องกินแล้วหิวจะตายแล้ว
Trallallero, trallallà.
เออวิ่งไปไหนวะ
Trallallero, trallallà.
อย่าหนีดิอย่าหนีดิเออ
Trallallero, trallallà.
เดี๋ยวเราต้องเตรียมออกเดินทางแล้วหา biome swamp อะนะโอเคเราเตรียมย้ายถิ่นฐานเลยดีกว่าโอ้โฮแต่คือมึงอยู่ในน้ำมึงคือมึงมึงว่ายช้ามากเลยอะไอ้เหี้ยมึงเป็นฉลามจริงเปล่าวะมาไปต่อโอ้เหมือนเจอ biome ซากุระนะครับผม
Trallallero, trallallà.
งั้นเราจะตกเดี๋ยวผมน่าจะทำแบบกรงขังไอ้ตัวพวกเนี้ยเป็นแบบเอาบล็อกใช้บล็อกไม้ซากุระแล้วกันนะเออน่าจะดูดีเฮ้ยเดี๋ยวนะ
Trallallero, trallallà.
แล้วพวกนี้ก็เป็นสีชมพูนี่หว่า
Trallallero, trallallà.
เออเอามาๆต้องการเลยโอเคครับหกสิบสี่เราก็เพียงพอน่าจะเพียงพอแล้วแต่ตอนนั้นเราเจอหมู่บ้านเว้ยซึ่งแม่งร่วงเออ
Trallallero, trallallà.
คือผมขอให้มัน drop ไอ้เจ้าแตงโมแล้วกันนะเฮ้ยโอเคเรามีเหล็กฟรีแล้วเราเจอเหล็กฟรีแล้วมาแล้วมึงไปรูอะไรนั้นเนี่ยโอ๊ยเออเออดียังดีนะมันว่ายขึ้นมาได้แต่กูจะตายเฮ้ยโอ้โฮแล้วมึงนอนเตียงกูทำไมเนี่ยออกไปเฮ้ยเดี๋ยวๆๆๆๆๆ
Trallallero, trallallà.
โคตรเหี้ยเลยอยู่ๆมี Creeper ตรงนี้บ้าเปล่า เราเจอ biome swamp แล้วเว้ยทุกคน โอเคถ้าเจอต่อไปนี้เราก็คงหาใบบัวแล้วก็ slime กับ biome นี้นะครับ คือเราน่าจะพักเบรกอยู่ที่นี่เลยนะ เออ โอ้ยตอนเนี้ยกูเห็นรูอะไรนิดหนึ่งแม่งก็กลัวแล้วนะตอนเนี้ยแม่งทีเดียวมันก็จะตายแล้วเนี่ยโอเค เป้าหมายเราก็คงต้องเหลือสองเป้าหมายนะครับ ก็คือ jungle กับทะเลทรายนะครับ โอ๊ย โอ้ my god โอ้ย เจอ jungle เว้ย มันแล้วมันติดอยู่ตรง swamp เลย ไอ้เหี้ย ถือว่าดีนะครับเนี่ย seed เซตนี้นะครับ seed นี้ เออ เดี๋ยวเราสร้างแถวๆนี้เลยนะ เออ น่าจะดูดีสุดละ เดี๋ยวผมขังไอ้เจ้าไอ้นี่ก่อน ไอ้หลามเนี่ย เพื่อมันไม่ เพื่อไม่ให้วิ่ง มันวิ่งไปไหนอะนะ โอเค ถือว่าดี ถือว่าดี เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค ได้อยู่ โอเค ถือว่าแจ่ม ถือว่าแจ่ม โอเค เราได้จุด จุดตั้งหลักแล้วก็คือตรงนี้เลยนะ เออ มี jungle ตรงนู้น แล้วก็มี swamp ตรงนี้ ที่เหลือเราก็จะเหลือทะเลทรายนะครับ เพื่อเราจะหากระบองเพชรนะ ต่อไปเราก็สามารถดึงคนขายมาได้ละ นี่ โอเค แล้วก็ขังมันให้เรียบร้อย โอ้ย ไปไหนเนี่ย ใจเย็นพี่ อยู่เฉยๆ โอเค โอเค เรา save นี่เลย เป็นจุดเกิดหลักของเราแล้ว โอเค กลางคืนนี้เราจะไม่นอนนะครับ เราต้องหา slime โอเค ในกลางคืนแน่นอน slime slime จะเกิดใน biome swamp ก็ต้องเป็นแบบแบบพระจันทร์ตอนแบบมันยังไม่ปิดอะนะ เพิ่งรู้ว่าเนี่ย ตอนนี้ก็จะเป็นพระจันทร์ครึ่งดวงนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราต้องรอ slime เกิดอะตอนเนี้ย นี่ไง สอง สาม ตัวนะครับ โอเคได้เพียงพอแล้วนะ ที่ผมต้องคราฟดาบมาเนี่ย เออ ไม่เป็นไร ใช้มือได้ อุ้ยแต่มีสเกลโอ้ยโอ้โห โอ้โห โอเค สม ยิงกันเอง ยิงกันเอง เดี๋ยวกูบิดดิ ไอ้เหี้ยรอยเหี้ยอะไรอะ กูจะตาย กูจะตาย พี่จ๋า ไม่ไหวแล้ว โอ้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 ใจเย็น ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ เอาประหยัดกระจกหน่อยดีกว่าทำเป็นกระจกแผ่นแล้วกันนะ
Trallallero trallallà.
โอเค
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
มันใช้ข้าวด้วยเหรอวะ
Tung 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 sahur.
กูว่าค่อนข้างจะ
Trallallero
เหี้ยเลย ลืมคนมา
Tung tung
บ้าละ
tung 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 sahur. Trallallero trallallà.
กูรำคาญมากเลย <laughs> เอ้ยมาไปหมดเพิ่งเห็นว่ะอุ้ยอุ้ยแต่มอดมอนเยอะมากมอนเยอะมากมอนที่นี่เยอะมากโอ้ my god จริงๆสลามได้เพียงพอเราก็นอนได้เลยมั้งเนี่ยเออสามสิบกว่าลูกเนี่ยคือผมมาโซนนี้เป็นโคตรหนวกหูเลยไม่ไม่น่าสร้างไว้ตรงนี้เลยโอเคตอนนี้ผมได้โบบาดิโดโคคาดิโด
Tung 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 sahur.
โอเค และตัวนี้ขี่ได้ด้วยเว้ยทุกคน แล้วมันสามารถบินได้เว้ย นี่เลย โคตรสะดวกสะดวกสบายเลย โอเค ตอนนี้ผมต้องหาแตงโมนะครับแค่นั้นเลย มีแค่แตงโม ซึ่งผมจะเจอไหม ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วมันมีไบโอมป่ากงกาด้วยเหรอวะ โอ้โหโคตรใหญ่เลยเว้ย โอเค เราเจอแตงโมแล้วทำไมโอเค เราได้แตงโมมาแล้วทุกคนตัวนะกูคือกูสามารถลงไปแบบโง่ๆได้เลยอ่ะถือว่าดีอ่ะเนี่ยเออถ้างั้นระหว่างทางผมหาทะเลทรายด้วยแล้วกันนะคือป่าแม่งค่อนข้างจะใหญ่มากมากเลยผมเจอทะเลทรายแล้วเว้ยโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะมีทรายแดงทะเลทรายแดงด้วยไอ้ยาผมดวงโคตรดีเลยนะแบบเนี้ยแต่ตอนนี้ผมก็น่าจะได้กระบองเพชรแล้วแหละนะเออโอเคเราลงจอดแค่นี้ตัวน่าจะน่าจะได้ครบแล้วแหละนะเออแล้วกระบองเพชรไปใช้กี่อันอันนั้นลืมมันเอาไปสักสิบหกต้นแล้วกันนะเออวันนี้ก่อนนี่เดี๋ยวกูหลงอีกไม่พอมันไม่อยู่เนี่ยไม่ได้โอเคผมได้สามสองอันแล้วเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านแล้วนะ
Trallallero trallallà.
โอ้โหกูได้ยินเสียงพวกนี้กูจะบ้าตายเออโอเคหินบล็อกพวกนี้มันค่อนข้างจะเล็กมาก
Tung sahur.
โอเคเข้าไปได้แล้ว
Tung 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 tung
โอ้
tung tung
ออกน้ำเพี้ยอะไร
Bombardiro crocodilo. Tung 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 Trallallero trallallà.
Bombardiro crocodilo.
Tung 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 tung. Chimpanzini bananini.
Bombardiro crocodilo.
Chimpanzini
โอ้ยไอ้เหี้ย
Tung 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 sahur. Tung tung
กูเกือบตาย
tung tung sahur.
Tung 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 sahur.
Trallallero, trallallà.
Bombardiro crocodilo.
พลือพลือปะตะพึม
Chimpanzini nini.
โอ้แล้วตัวเบ้อเร่อเลยเว้ยโอ๊ย
Bombardiro crocodilo. Tung tung
เหี้ย
tung tung
Chimpanzini bananini.
แล้วกูสร้างรูทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอเคได้มาแล้วสี่สองหกตอนนี้เราก็ได้เพิ่มมาอีกสองตัวคือรวมๆแล้วมีแปดตัวนะครับโอ้
Chimpanzini bananini.
my god
Tung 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 sahur. Ballerina cappuccina.
Ballerina cappuccina. Ina cappuccina.
Rina cappuccina.
โอ้ยไอ้เหี้ยตัวแม่งเบ้อเร่อเลย
Chimpanzini bananini.
โอเคเหลืออีกห้าตัวไว้ทุกคนแม่งกว่า
Ballerina cappuccina.
ผมกว่าจะขังไอ้ตัวนี้ได้
Patapim.
ใช้เวลาโคตรนานตัวแม่งเบ้อเร่อเลยโอ้ยจะบ้าตายกูหลอนจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้แล้วต่อไปต้องหาเหล็กแล้วเว้ยโอ้โหเหล็กโอ้ my god ต้องหาถ้ำแถวนี้เหรอวะโอเคยอมหาถ้ำก็ได้วะเดี๋ยวนะตอนนี้ผมต้องทำขวานแล้วเว้ยเดี๋ยวผมต้องใช้เจ้าตัวบอมบาร์ดิโดโคโคดิโล
Bombardiro
Chimpanzini bananini.
ในการเป็นยานพาหนะในการหาข้าวพวกนี้นะครับหาเหล็กพวกเนี้ย
Chimpanzini bananini.
ต้อง โอ้แล้วเสียงไม่เหี้ยมากใช่มีมีไอ้พวกเนี้ยอยู่รวมๆกันแม่ง
Bombardiro crocodilo.
หัวจะปวดเว้ยโอ้และนี่ก็คือเสียงผมจากอนาคตนะครับคือก็คือว่าเสียงผมจากอดีตอะมันไม่สามารถเปิดไมค์ได้เพราะว่าเสียงบ้านมันฝนตกอะนะเออเพราะเสียงฝนมันดังมากๆตและตอนนี้นะครับผมก็หาหมู่บ้านนะครับเพื่อจะหาเหล็กกับฟางข้าวนะครับเพื่อไปหาข้าวแบบจำนวนแบบเยอะมากๆแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะหาปลาแซลมอนนะครับแล้วก็เจ้าสีสีดำนะครับก็จะเราจะหาจากพวกปลาหมึกดำอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ผมก็เดินหาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนเจอแบบแม่น้ำนะครับก็แถวแม่น้ำนะครับก็จะมีตัวแซลมอนเกิดอยู่นะครับอาแล้วเราก็มีปลาหมึกเกิดด้วยนะครับแถวนี้เราก็จะได้สีดำกับแซลมอนมาจำนวนหนึ่งแล้วอะนะเออผมเอาสีดำมาทำอะไรผมก็เอาไปทำขนแกะสีดำแล้วนะเออประมาณจำนวนห้าอันแล้วก็ไปฟังผมจากตัวผมจากอ่าอดีตเลยครับโอเคในที่สุดครับทุกคนผมก็เปิดไมค์ได้สักทีนะแม่งคือแบบแถวบ้านผมฝนตกอะนะเออแล้วเสียงมันเข้าไมค์แล้วมันดังมากอะโอเคตอนนี้ผมก็ทำครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่อันนี้ห้าตรงนี้มีแปดก็คือมีทั้งหมดมันมีสิบสามตัวนะเออตอนนี้ก็ครบแล้วนะเออ
Bombardiro crocodilo.
Oh my god
Crocodilo. Bombardiro crocodilo.
โอ้แม่งไม่ไหวแล้วว่ะเสียงแม่งดังขอเบาแล้วกันนะดังมากอะพอมันอยู่รวมกันแม่งหูกูจะระเบิดอะโอเคนะครับตัวสุดท้ายโอ้ยทุกคนครับในที่สุดผมก็เก็บไอ้พวก Brainrot อิตาลีครบแล้วนะครับทั้งหมดสิบสามตัวนะครับก็คลิปนี้ผมก็เหนื่อยมากๆเลยนะครับก็เล่นไปทั้งหมดสองชั่วโมงเลยนะครับอาถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยครับให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็กูไปแล้วกูเหนื่อยมากเออ